ชมจากช่องครูหนึ่งจักรวาล Channel นะคะ วันนี้ครูหนึ่งก็มีข่าวด่วนจะมาแจ้งแก่ท่านผู้ชมนะคะ คือมีข่าวด่วนแจ้งจากสำนักงานเขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ ว่าในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 จะมีเงินเข้าให้แก่คน 3 กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 คือเงินอุดหนุนเด็ก 600 บาท กลุ่มที่ 2 เบี้ยผู้สูงอายุ เป็นเงิน 600 ถึง 1,000 บาท กลุ่มที่ 3 เบี้ยผู้พิการเป็นเงิน 800 บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อีกข่าวหนึ่งคือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ยืนยันว่า จะเริ่มจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่ม คือเด็กผู้สูงอายุและคนพิการ เป็นจำนวนเงิน 3,000 บาท ในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ค่ะแต่ในเงิน 3,000 บาทนี้นะคะ จริงๆแล้วก็คือเดือนละ 1,000 บาท เป็นจำนวน 3 เดือน แต่กระทรวงพัฒนา สังคมเนี่ยจะจ่ายให้ครั้งเดียวเลย เป็นจำนวน 3,000 บาท คุณหนึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้รับเงินในวันที่ 10 และวันที่ 20 นี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงทุกท่าน หากท่านผู้ชม เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามและ Subscribe ให้ครูหนึ่งด้วย สำหรับใครที่ไม่ได้รับเงินจำนวนดังกล่าวนะคะ สามารถโทรถามได้ที่เบอร์ 1300 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ในวันนี้ครูหนึ่งก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ